สวัสดีค่ะ ปาริดามากระตุ้นให้เพื่อนๆอยากทานผลไม้กันนะคะ ก็ได้เอ่อ ฝรั่งกับลูกพลับ พอดีลูกมันทำไมสีสวยมากเลยอ่ะ เอ้ยอยากดูอยากดู เขาบอกว่าหวานจริงหรือเปล่า ดูกันเพลินๆเนาะ อืม อืม ตั้งใจที่จะไม่จิ้มพริกเกลือนะคะ ตั้งใจเลย เราจะกิน เอาประโยชน์ล้วนๆอืม อืม หวาน กรอบนุ่มด้วย อืม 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 คนไทยเราติดนิสัยจิ้มเนาะ จิ้มมันอร่อยขึ้นมากเลยนะ แต่ว่าเราต้อง หัดทานเปล่าๆด้วย อืม อืม เราดูลูกพลับดิ ลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปหาไอ้ ไอ้ที่ปอกนั่นดูเนาะ อืม เราเป็นคนไทยอะเนาะ ว่าจะไม่จิ้มนี่มัน มัน มันอดไม่ได้จริงๆ เพียงแต่ว่าเราอย่าจิ้มเยอะ เออ เนี่ยจิ้มผิดจิ้มถูกเนี่ย อืม อืม เนี่ย เป็นคนไทย ไม่จิ้มไม่ได้อะ <laughs> อืม อืม ไม่ใช่พริกเกลือมันจะ ผงชูรสด้วย <laughs> เนอะ อืม อืม มันไม่สุกอ่ะ อืม อืม มาบอกลูกพลับกัน เราเอาลูกขี้เหร่ที่สุด แต่เราคาดว่ามันจะงอมที่สุด แล้วมันจะหวานนะ เราเน้นหวาน มันก็จะลื่นๆเนาะ ปอกต้องระมัดระวังมาก อืม โอ้โห จะได้กินไหมลูกเนี่ย เออ <laughs> ปอกลูกเน่าก่อน <laughs> ดูดิ อืม โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันสี ช้ำขนาดเนี้ย ชิมดูดิ อืม ฉ่ำเลย ฉ่ำฟุดฟุดหวาน อร่อยเลย อืม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ อืม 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 ลงพริกเกลือไปแล้ว อืม อืม ดูลูกอันนี้ อืม วิผ่าแบบ ผ่าชิ้นใหญ่ๆ อืม อันนี้น่าจะดีมากๆเลยเนี่ย น่าจะดีมากๆ อืม เออเออเออหล่นหล่นหล่น อืม อืม ปอกยากนิดนึงอ่ะ อืม อืม มันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อ้าว อืม หวานจริงด้วย มันออกสีน้ำผึ้งอ่ะ อืม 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 สุดยอด อร่อย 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 อืม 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 มา เรามาหั่นดูความสวยงามของมันดู มันสีน้ำผึ้งอะเพื่อนๆ เนี่ย มัน สวยงามแล้วก็หวานด้วยอ่ะ โอ้ย เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ แดงส้มขนาดเนี้ย เนี่ย ว้าว อืม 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 ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.